ชุมกับผู้ประกอบการนะครับ รวมทั้งประธานชมรมผู้ประกอบการด้วยนะครับ เราจะตรวจสอบ อุปกรณ์ นะครับ ใบพายก็ต้องมีคุณภาพนะครับ ผลิตจากแบบ แตกร้าวเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ตรวจจมน้ำปุ๊บมันก็จะหลุด นะครับ เพราะเวลาเราจมน้ำ
ถ้าดึงลักษณะนี้ มันมีโอกาสหลุดนะครับหลุดจากตัว เพราะว่าเสื้อชูชีพมันไม่มีล็อก ว้านะครับ สำหรับลำว้า ลำว้ามันกว้างนะครับ หมวกเนี่ย ปกติถ้ามีสั้นกับยาว คนที่ อันแรกคือขวาซ้ายพาย คือด่านขาจากข้างหน้า ครับ หลักๆก็ประมาณนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็คือชุมชนเขาอนุรักษ์ไว้เนาะ จริงๆแล้วว่าต้นผึ้งหมายถึงว่าผึ้งอ่ะชอบมาทำรังนะคะ ที่ชอบเลือดกับแนง เปิ้นจะมาเลี้ยงผี เปิ้นจะมีการมาเลี้ยงผี เลี้ยงหมู เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีลานชำแหละนะคะ แต่สะพานปกติเนี่ย สะพานเนี่ยข้ามแม่น้ำน่านเขาจะทำอยู่ทุกปีนะคะ จะทำอยู่ทุกปีเพราะว่า โอ้ย หมดครบ
ที่ผียี่น้ำหัวนอกเขาเรียกว่ากับผมกับพ่อจำเนี่ย มาว่าไม่ถามว่า ต้นเผิ้งต้นนี้อายุเปิ้นได้สักกี่ปี 30 130 ปีก็บ่เอา เปิ้นมันว่ามาว่าพอกำ 150 ปี เต็มเลยครับ 150 ปี
เปิ้นแต่ว่าฮ้องต้นผึ้ง ผึ้งมาเกาะซะ หรือว่าไงครับ
บ่ แต่มันในเผิ้งมาอยู่ในหกเจ็ดหังครับ แล้วคนมาเก่าเปิ้นว่าต้นแหลง คนสมัยนี้ก็ว่าต้นแหลงกับต้นเผิ้ง ต้นเผิ้งนี่ โอ้ มันขาวเจี้ยครับ มีหน่วยมีกันบ่แล้ว บ่มีหน่อมีเจ๋า
อ๋อ ต้นแหลงไง
ครับ ต้นแหลง
แล้วผึ้งมาจับหลายหังก็เลยฮ้องต้นผึ้ง
ครับ คนแต่จึงไปมาได้กว่าฮ้องต้นเผิ้ง พอหมุนแล้วก็พักกัน
ส่งให้เพื่อนนี่
ป่า
เยี่ยม
ป่าไม้ป่าอนุญาต
หนึ่งเดียวในจังหวัดน่าน
ไม่เอาเลย
หนาวก็หนาวใช้บริการจำนวนคน เราต้องเก็บไว้นะจะได้รู้จำนวน
เขาส่วนมากมันมาเต็มห้าหมดเลย
ไม่เราอยากรู้ว่า
แล้วสรุปอ่ะ ก็ประมาณ แต่เราไม่ได้สรุปปีปีนึงเราไป
ต้องมีการกลุ่มไหนมา
ค่ะ
กลุ่มวัยผู้สูงวัยกลุ่ม วัยรุ่น
ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่น
ก็เนี่ยมันวัยรุ่นใช่ไหมแล้วมันโตเราจะได้ขยาย ซื้อเรือเพิ่มขึ้นเพราะเป็นวิสาหกิจชุมชนใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไงบ้างแม่
วิสาหกิจชุมชนแล้วชุมชนมีรายได้จากตรงนี้ป่ะ
นี่ค่ะ